ครับพบผมมันพินนะครับกับ feelthai.blogspot.com นะครับ วันนี้ยังอยู่ที่ท้องถนนเมืองฮานอยนะครับ
Này.
ตรงนี้จะเป็นขนม
Cộng tác viên Văn Trung cho biết là đang
เรียก ขนมคลาสสิกของ
ngã ba
คนฮานอยเลย ก็คือเขาชอบทานนะ
Hiện nay
แล้วก็ เป็นขนมที่จะมีไส้ถั่ว แต่ว่าตรงแป้งนี่นะครับแป้งเนี่ยอยู่ที่ 5,000 ไม่เป็นไรครับ แป้งเนี่ยจะเป็นแป้งที่ทำมาจากข้าว ใหม่ข้าวเม่านะครับ
Cái gì à?
มาตำ
rất là khó khăn,
นะฮะ
bởi vì khi
จะหอมมากแล้วก็
các bạn
เนี่ยจะเป็นหน้าของเขาแล้วเป็นขนม หอมทานแล้วก็อร่อยมาก
vì cái người giao thông ở ngã tư Trúc rất là lâu và chính vì vậy mà phương tiện dồn lại ở gần 10 phút sẽ là không vâng. Nếu các bạn rẽ sang đường Giảng Võ thì chắc chắn là chúng ta cũng phải kiên nhẫn, bởi vì sau khi rẽ sang Giảng Võ các bạn đi theo cùng một đường ra ngã ngã ba Trần Huy Liệu Giảng Võ thì ở đây chắc chắn chúng ta phải dừng chờ khá là lâu mới tới được mình di chuyển.
อ๋อ เขา บอกไม่ดีแล้ว Cái này là cái gì?
Vì vậy
Hả? Bánh cốm.
với tình trạng giao thông như thế này thì quý vị và các bạn cần hết sức chú ý chúng ta ngồi tránh nhau và quan trọng nhất là các bạn hãy.
Bánh cốm. Bánh cốm.
ที่ถนนเนี่ยจะมีร้านอยู่เต็มเลยนะครับ แล้วก็พอถึงที่ เขาเอามาเนี่ยครับบันโกมเนี่ยครับ
Bánh cốm.
บันโกมเนี่ยก็คือ บันแปลว่าขนมนะฮะหรือว่าแป้งหรืออะไรเงี้ยเขาเรียกบันขนมภาษาเวียดนามบันนะฮะเป็นนำหน้าขนมนะฮะ โกมเนี่ยก็คือข้าวเม่าหรือว่าข้าวหมากนะฮะที่เอามา แล้วนี้เขาจะมาแบบเป็นก็เป็นของงานแต่งงานด้วยนะครับ เป็นบางคนเขาเรียกอะไรขนมผัวเมียเลยอย่างจำไม่ได้ละเป็นของมงคลนะครับ ผมว่าจะเข้าใจเข้ากับคอนเซปต์เดียวของเรากับมันข้าวใหม่ข้าวมันอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ก็พูดไปนะครับ มันจะมีหลายสีแต่ว่าสีที่เป็นคลาสสิกคือสีเขียวนะครับทาน หอมมากอร่อยมาก ผมไม่รู้นะ ถ้าผมชอบนะผมชอบแบบนี้นะครับ แล้วก็พอเดินไปอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็เจอที่เขากำลังทำอยู่นะฮะ เนี่ยครับร้านนี้กำลังทำอยู่ก็คือเขาเอาแป้งเนี่ยมาโปะเป็นไส้ถั่วแล้วนะฮะ
Ồ, cảm ơn.
แล้วก็กำลังห่อ พอห่อเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไปใส่กล่องเล็กๆนะครับเอาไปให้แจกเป็นของมงคล
Làm.
หรือเอาไว้ทานกันเลย ถ้าห่อพลาสติกอยู่ ห่อสดๆเลย นะก็ใครไปฮานอยนะครับ ช่วงปลายปีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ลองแวะทานดูถ้าเจอลองทานดูครับ จะอยู่ในกล่องสีเขียวๆนะครับ เรียกบันโกมนะฮะบันโกม แล้วพบกันใหม่ที่บล็อกครับ feelthai.blogspot.com ครับ